กระแสไวรัลน่ารักเกินต้านของคนไทยในสายตาชาวต่างชาติมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อชาวต่างชาตินะคะ พร้อมใจกันติดแฮชแท็กคำว่า Baby in Thailand แชร์ประสบการณ์สุดน่ารักที่พวกเขาบอกว่า ถ้าจะมาเที่ยวเมืองไทย แล้วพาเด็กเล็กๆไปด้วย พูดเลยว่าไม่ต้องพกพี่เลี้ยงเด็กมาด้วยก็ยังได้ เพราะคนไทยนี่แหละค่ะ กลายเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาตินำไปเล่าต่อๆกันว่า คนไทยเป็นพี่เลี้ยงที่ดีที่สุด พวกเขาดูแลลูกๆของพวกเรา แบบไม่มีแบ่งแยกว่ามาจากชาติไหน หรือผิวสีใด คนไทยมักจะอบอุ่นและใจดีกับทุกคน จนน้องๆ เมื่ออยู่กับพี่ๆคนไทยก็ติดใจถึงขนาดไม่หันกลับมามองพ่อมองแม่กันไปเลย มาดูกันค่ะว่าทำไมเด็กๆถึงตกหลุมรักคนไทยได้ขนาดนั้น แล้วทำไมเมืองไทยจากที่คนต่างชาติเคยเตือนกันเอาไว้ว่า ไม่เหมาะกับการพาเด็กเล็กๆมาด้วย ทำไมตอนนี้มุมมองของชาวต่างชาติถึงเปลี่ยนไป กลับกลายเป็นสวรรค์ของครอบครัวจากทั่วโลก